สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆทุกๆคนนะครับผมแล้วก็พี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับรอบปกติแล้วก็รอบรอง วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่ เก้า นะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเป็นแนวทางของวันศุกร์นะครับพี่ๆก่อนหยุด สอง วันนะครับ อาทิตย์นี้นะครับพี่ๆผมต้องใช้คำว่ากราบขอโทษขออภัยจริงๆนะครับสำหรับแนวทางหุ้นนะครับพี่ๆเดินไม่ดีเลยนะครับผมเนาะก็ผมก็พยายามทำเต็มที่นะครับสำหรับสูตรคำนวณนะครับผมเนาะแต่ว่าแนวทางก็ยังหลุดนะครับก็ยังหลุดอยู่นะครับต้องขอโทษด้วยนะครับพี่ๆ ก็สำหรับเมื่อวานนี้แนวทางหุ้นนะครับของเรา เข้าแค่ตัวรูดในในรอบเช้านะครับเข้าแค่ตัวรูดในรอบเช้าเนาะนะครับส่วนรอบบ่ายเนี่ย รอบบ่ายตัววิ่งตัววิ่งมาในรอบ วี ไอ พี นะครับผม ในรอบบ่าย ก็ผลนะครับพี่ๆผลในรอบเช้า วี ไอ พี หนึ่งหกสาม นะครับ กับ ห้าสาม นะครับพี่ๆหนึ่งหกสาม กับ ห้าสาม นะครับของเรา ให้รูดที่หนึ่งเราไปอยู่หน้าซะงั้นนะครับรอบ วี ไอ พี ไม่มานะครับในรอบเช้า ส่วนในรอบปกตินะครับสี่เก้าสี่ กับ เก้าหนึ่ง นะครับ เก้าหนึ่ง ของเราไม่มีนะครับพี่ๆแต่ถ้าใครวิ่งรูดที่หนึ่งนะครับถ้าใครวิ่งรูดที่หนึ่งเข้าไปที่ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า นะครับเก้าบนเก้าล่างเลยนะครับผม รอบบ่ายนะครับผมให้วิ่งหนึ่งรูดหกไปนะครับปกติ สี่สี่สาม กับ เก้าเจ็ด นะครับผมของเราไม่มีนะครับพี่ๆของเรารอบปกติไม่มีนะครับหลุดไปนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ ส่วนในรอบ วี ไอ พี นะครับสองหนึ่งสี่ กับ หนึ่งเก้า นะครับ ของเราถ้าเกิดใครวิ่งรูด นะครับถ้าเกิดใครวิ่งรูดนะครับน่าจะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับถ้าเกิดใครเอาหนึ่งไปวิ่งรูดนะครับ นะครับ ส่วนหกนี่ต้องขอโทษด้วยนะครับไม่มานะครับพี่ๆเนาะ นะครับก็อย่างที่บอกนะครับตัวเจาะเดี๋ยวนี้นะครับมายากจริงๆเลยนะครับพี่ๆผมก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับ ก็คำเตือนนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับพี่ๆช่วงนี้แนวทางก็เดินไม่ค่อยดีนะครับถ้าใครชอบก็ตามถ้าใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับไม่ว่ากันนะครับพี่ๆเนาะก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับนะครับวันนี้ ในรอบเช้านะครับผม ในรอบเช้าผมให้วิ่งไปที่ หนึ่งนะครับพี่ๆส่วนสายรูดนะครับผมให้ไปที่เลขสี่ นะครับผม หนึ่งก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเก้า นะครับ ส่วนสี่นะครับก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก แล้วก็สี่เก้านะครับ ส่วนในตัวเน้นนะครับตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมให้ไปที่ หนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งสอง สี่หนึ่ง สี่เก้านะครับผม หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง สี่หนึ่ง สี่เก้านะครับสำหรับตัวเจาะของวันนี้นะครับ เลขสามตัวนะครับหลักร้อยผมให้ไปที่เลขเจ็ด นะครับ ผมให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับก็จะเป็น เจ็ดหนึ่งสอง เจ็ดสี่ หนึ่งนะครับพี่พี่ ก็จะประมาณนี้นะครับแนวทางในรอบเช้านะครับส่วนในรอบบ่ายนะครับผม ในรอบบ่ายผมให้วิ่งไปที่ หนึ่งนะครับสายรูด ผมให้ไปที่เลขสองนะครับวิ่งหนึ่งรูดสองนะครับ เด่นหนึ่งนะครับก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด สองสาม สองห้า สองเจ็ด สองเก้านะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนในตัวเด่นตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับในรอบบ่าย ในรอบบ่ายนะครับผมก็จะมีในที่หนึ่งสองนะครับ หนึ่งเจ็ด สองเก้า สองเจ็ดนะครับพี่พี่ หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสองเก้านะครับในรอบบ่าย ส่วนหลักร้อยผมให้ไปที่ เลขเจ็ดเหมือนกันนะครับหลักร้อยผมให้ไปที่เลขเจ็ดเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น เจ็ดหนึ่งสองนะครับ เจ็ดสองเก้า นะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอินะครับแนวทางของวันศุกร์นะครับผมก็ขอให้นะครับมาตรงๆเน้นๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆเนาะขอพรนะครับปู่ศรีสุโธนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับขอให้ดลจิตดลใจเนาะขอให้ ประทานพรโชคลาภกับพี่ๆ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายวันนี้นะครับผม ก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับวันนี้ก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับผมเนาะก็อย่าลืมติดตามรับชมก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ